ท่านเลยนะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาเอาขันห้าขันแปดมาไหว้หลวงปู่นะครับ เพราะว่าแอดจะมีโครงการทำกฐินเก้าวัดนะครับก็เลยมาขออนุญาตหลวงปู่เพื่อจะพา เอฟ ซี แฟนๆช่องคุ้มทรัพย์พญานาคทำกฐินเก้าวัดด้วยกันนะครับเลยมาขอขมาหลวงปู่ก่อนนะครับ เพราะว่ากฐินนี้เป็นกฐินถวายเพื่อหลวงปู่ด้วยนะครับนะจะทำกฐินเก้าวัดนะครับ เดี๋ยวเรามาถวายขันห้าขันแปดคุณผู้ชมนะครับมาถึงแล้วกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ มาก็จะเป็นมาเจอเลยนะครับสองสี่สองบวกสี่ก็เป็นสี่สี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปด้วยกันนะครับ ไปจุดธูปเปิดเลขนะเอาเดี๋ยวครับสวัสดีครับพี่ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ
โอ้ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้จะมายกขันห้าขันแปดหลวงปู่อธิษฐานจิตให้ช่อง
สา ธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมิสิโกมหาลโภอาหังปุเจมิสิทธิลโภเนรัตนังมุทัมสิทธิธรรมังสิทธิสังฆสิทธิอริยองค์โสสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาวดานสัจจังปิสิทธิเมสาธุสาธุโลเอาเวอกุณเจ้าสมเลือกกันหากันแปดสมุติสมาครูบาอาจารย์สมุติสมาคุณแม่คุณเอาคุณเปรียบจะเป็นใดตั้งเจ้าที่เจ้าทางดึกเราเอาต้องดูแลสถานที่นั้นนี่คนเจ้าเลือกกันห้ากันแปดสมขอขมาได้บันใหญ่คอใหญ่เตราอ้อยเราเอาเบิกเพลาเบิกช่องกลุ่มทรัพยานาคเบิกช่อง เอ็น ดี Channel อ้อย เอฟ ซี บานมือเจริญเจริญอ้อย เอฟ ซี บานชอบอ้อย เอฟ ซี บานแชร์บานกดถูกใจอ้อยเตราจัดกี่มืออ้อยเตราจัดกี่ชมอ้อยเตราจัดกี่อันนี้กำไมกี่สอบกำไมกี่ตู้อ้อยกี่ตีประเสริฐอ้อยกี่ตีมืออ้อยกี่ตีบานเบิกเพลาอ้อยเตาบานชงายชงายคือไอ้เลิงกระปัวกระปัวมันตาที่เธอไอ้ก็อ้อยประสบสำเร็จมันตาที่เออเธอไอ้ก็ไอ้บานมันอ้อยเคลียกตีเดินเพลาตตราเดทายทำตราก็ไอ้แคล้วคลาดปลอดภัยอ้อยเอาปกปักรักษาดูแลตั้งช่องตั้งออกเดบานเมื่อถ่ายทำเมื่อทอลสาขาหลวงปู่สวงบ้านรวมก็อ้อยเอาติดตาม
บรรลงปู่ขอ
ดูแลพองเด้อเราสาธุ
ช่องคุมทรัพย์พญานาค ทำกฐินเก้าวัดให้ปลด
อ้อยคุมทรัพย์พญานาคกินตั้งแต่กฐินเก้าวัดก็อ้อยเราเอาเบิกเพลาอ้อยพลืออ้อยเบิกเพลากี่ประสบผลสำเร็จนั่งกฐินเก้าวัดนี่ได้บานกี่ตั้งจัดนั่งเธอกฐินนี่ก็อ้อยเราจุยคุมทรัพย์พญานาคอ้อยบานลุยเจริญเจริญในบานปรักบานอัดบานสตางบานเธอกันแทนนังวัดประมูลวัดเราเด้ออ้อยประสบผลสำเร็จนังกนองเค
บนกฐินแค่กระเดิกเดือนสิบเอ็ด
กระดัก เดือนสิบเอ็ดสาธุเราใหญ่เต่ากันเยอะเลย
สา สงสัยถูก ใคร เลขกฐินเก้าวัดนะครับเลขที่พิทักษ์จะเปิดนะครับถ้าใครถูกก็ ร่วมบุญกฐินและกฐินเก้าวัดนะครับ เอฟ ซี เลย เปิด
สอง สอง หก หกสาม
หกสามเหมือนเดิม
สาธุเอาคนเจ้าสมโชคสมเลียบนังเธอกฐิน เก้าวัดนี่ก็นังสมนังฟ้าเอ็มร้อยเลขนี่ โอ้ยเจงโฉนดทมเด้อเอาไอ้ตรรางวัลที่หนึ่งไอ้ตรรางวัลที่สองไอ้ตร หกล้านสิบสองล้านสามสิบล้านสี่สิบล้านห้าสิบล้านก็แล้วแต่บอลวาสนานี่ก็ไอ้เคยอย่างนี้เด้อเรา มวยปีใบ
เลขกฐินนะครับเลขกฐินเก้าวัดอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับนี่เปิดค่อยๆเปิดทีละนิดละนิดนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี ตื่นเต้นเลขสวย
เพราะเขามีบุญวาสนา
อืม อันนี้เลขอะไร
เขาต้องดูก่อน
มาดีเอาค่อยเขียนมีประกันนะ
ไม่ได้เอามาเลยพี่
อืม
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งค่ะ
นี่มีที่สูง
ดูแล้วสามศูนย์หนึ่งนะครับครั้ง
เดี๋ยวผมจะจับปิงปองเสริมไปชุดหนึ่ง
เออเสริมไปชุดหนึ่งได้
ครับ
สามศูนย์หนึ่งนะครับ
เพื่อ
สามศูนย์หนึ่งนะคะ
เลขกฐินเก้าวัดนะครับ
สาธุสาธุเราเออคนเจ้าจับตัวเลขนี่เลขโฉนดทมเลขต่างประเทศเลขไอ้ก็ไอ้เจงหมดนะเอาที่เรา
ถวายหลวงปู่สวงนะครับ
นั่งจับปิงปองจุยกันตินก็ บรมัย ลูกบองช่องคุมทรัพย์พญานาคกินหนึ่งบานเตอกันทินกาวัดก็ หมดสมโลเอาไว้หนึ่งสมราตัวสมโลเอาไว้คนสักคนหาเอาไว้บัน ลุยบันเธอบอลเจริญเจริญเด้อเราเอาสาธุ
สาธุสาธุ มาแล้วครับ เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
โอ้ตัวเดียวกัน
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่งก็ได้อ่ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ครับ
อืม
โอ้ต้องนับอย่างนี้เนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
วันนี้มันเมื่อกี้นี่เรียกอะไรนะ
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้มันเดิมเรียงกันด้วย
สามศูนย์หนึ่ง
อันนี้ผมไม่ได้ไปกวนเด้อจับเอาแบบไม่
จับมาสามเลยนะคะ
ครับ
ครับ เอา เป็นไปถอยลงฝั่งนู้นไปอ่ะเดี๋ยวผมดูเลขนี้ มาเรียงเลย
เรียงนี้นะคะ
อืม สาม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
<laughs> จำไปสาม เจ็ดศูนย์หนึ่งนะ เอฟ ซี นะครับเจ็ดแคปหน้าจอด้วยนะครับ
แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ
เลขฝากเรื่องลืมอะไรนะเมื่อกี้นี้
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งเลขตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
และเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันด้วยโอ้
ใช่ครับ
ตัวเดียวกันหมดเลยตัวเดียวกันนั่น
อันนี้ถ้าเราเอาเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
อืม
ฝาเครื่องดื่มสามศูนย์เจ็ดนะคะ จับปิงปองเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมแคปไว้นะคะ
อะไรนะฝาเครื่องดื่มอะไรนะเมื่อกี้
ฝาเครื่องดื่มเอ็มร้อย
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่พูดสามศูนย์เจ็ดเมื่อกี้
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะ
สงสัยจะให้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่
ครับเลขรหัส หลวงปู่เลขรหัส กฐินเก้าวัดนะครับ
อันนี้รหัสกฐินเก้าวัดขอหลวงปู่บอกหลวงปู่ว่าให้เปิด โชคเปิดลาภให้กฐินเก้าวัดนี่ก็ขอให้ได้ตัวเลขผมก็อธิษฐานจิตว่า จะจับปิงปองให้แต่ทำไมมาเหมือนกันคือหลวงปู่ให้ ครับ
จะมีคณะกันแปดมาขอหลวงปู่ด้วยนะครับทำตามฉบับเลยนะครับ
ครับ ครับตามกติกาของหลวงปู่ ขอหลวงปู่ ให้ใบเหลืองด้วยให้ใบแดง
ใบ ใบแดงไม่ได้บอก
ใบแดงตัดสิทธิ์
โอ้แม่นบอก
เออ
ใบเหลืองบอก
ใบเหลืองสู้ต่อ
โอ้
เออเป็นการเตือน เออมันเล่นบอลนั่นแหละ
ครับโอเค หลวงปู่น่าจะให้แล้วงวดนี้หลวงปู่
ครับ
เพื่อช่องคุมทรัพย์ชนะนะครับ
ส่วนส่วนมากผมจะจับมือซ้ายจะมีโชค ถ้าจับมือขวาผมจะจับเลขลาว จับมือขวา ครับ อันนี้จับมือซ้ายขอเลขโฉนดธม
เรานัดขอขอรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ โฉนดเลขธม
โฉนดโฉนดไทยรัฐบาลไหม
เลขโฉนดโฉนดไทย
โฉนดไทย
โฉนดไทยก็คือรัฐบาล เลขรัฐบาล ก็ ก็อยู่สามคนก็ไม่นึกว่าจับได้แบบนี้เนาะเพราะเราก็ล้วงไหก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรแค่ล้วงเหมือนเราจับฉลากทหารนั่นแหละ
เนาะ เลขมันทำไมมันตรงกับฟ้าเครื่องดื่ม
ครับ มาเข้าตัวเดียวกันคือ
ตัวเดียวกันเลย
ผมจับปุ๊บจะจับผมจะนับจากนี้มานี้ไม่ใช่จะนับจากนี้ไปนี้ก็เลยเอาหนึ่งลงก่อนเอาศูนย์ลงที่สองเอาเจ็ดลงที่สามก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้แต่ไม่ได้เขียนแล้วทำยังไงจะเห็นนี่
ตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยว
ครับ
นี่หากระดาษก่อน
กระดาษมีอยู่แต่หาปากกามา อืม
ครับโอ้ตัวนี้นะครับพี่ท่านนะครับปากกาไม่มี อันนี้
ปากกาไม่มีนะคะ
หลวงปู่เคยเขียนเลขให้แต่แบบนี้นะ
ครับ
เอาทานเขียน โอ้นี่ครับ นี่นะครับเอาทานแล้วเขียนนะครับ
ไฟเอ็มยังไง
สามศูนย์หนึ่งค่ะ
สามศูนย์หนึ่ง นี่คือเลขแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ
หนึ่ง
โอ้โห เลขแบบไม่ได้นัดหมายจับได้เหมือนกันเลย สามศูนย์หนึ่ง
อันนี้ผมเอาวิชาหลวงปู่มา
อ่ะ แคปแคปหน้าจอ
เขียน
เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยแคป แคปไม่ทันนะครับหนึ่งสามศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ตัวเดียวกันเลย ท้ายเนี่ย
ตัวข้างบนจับลูกปิงปองตัวข้างล่างเปิดฝาเอ็มที่ขอกฐินเก้าวัด
ขอกฐินเก้าวัดนะคะ
ครับขอให้สำเร็จเด้อหลวงปู่
กฐินเก้าวัดขอให้สำเร็จเด้อ
กฐินเก้าวัด
ตัว
ขอให้สำเร็จนะคะหลวงพ่อหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ถ้าเราตีอีกอย่างหนึ่งก็คือแปดศูนย์หนึ่ง
ที่กระท่อมละสังขารนะคะ
คือขอทางช่องจะเป็นตัวแทนหลวงปู่ในการถวายกฐินเก้าวัดนะครับ เลยมาขอขมาหลวงปู่นะครับ ให้พิทักษ์เป็นตัวแทนในการ ขอหลวงปู่ให้นะครับ พอไปที่ไหนเราจะอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่นะครับ แล้วก็สายบุญของ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ
อ๋อ เอ ซี มาแทรกแล้วนะ เอ ซี มาแทรก
เอสี่
เอ ซี มาแทรก นี่ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
เป็น
นี้นะคะ
ชัดไหมกล้องเห็นไหม
ชัดค่ะ
ชัดมากเลย
ครับ นี่แหละวิชาหลวงปู่
ไหนเขียนอะไรเอาทานเขียนเนาะเมื่อกี้นี้
ครับฐานตัวนี้ครับ
ทานหลวงปู่แต่ก่อนเขียนแบบนี้เลยแต่ก่อน
โอ้ เขียนแบบนี้ครับที่เสาไม้พยุงเอาตัวนี้เลยเขียน
อืม
ครับแล้วก็ที่พื้นกระดานก็ ของงวด ผ่านมาผมไป ถวายไอ้อะไรครับ มันสอมเขาเรียกอะไร
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มครับข้าวต้มมัด แล้วก็กล้วยแอปเปิลส้มเอาไปถวายหลวงปู่ที่ กระท่อมไม้พยุงพอดีผมจุดธูปแต่นี่ส่งให้คนเดียวผมไม่ได้ส่งให้ใครจุดธูปได้หนึ่งสี่หกแต่มันออกแล้วเนาะ ก็อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละคือผมส่งให้เฉพาะที่พัน แต่แต่ เอฟ ซี ผมลืมส่งให้ส่งให้คนเดียว ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ส่งให้ ส่งให้เฉพาะสี่เก้ามันออกสี่หก กับหนึ่งสี่สามแล้วก็ห้าเก้า ก็อันนี้ก็เอาใหม่เนาะงวดนี้ครับงวดก่อนมันก็ เฉียดเม็ดเดียวแต่ผมให้ผมมั่นใจแต่ผม ผมไม่กล้าออกสื่อบอกว่ามั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์คือในใจผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งสี่สามงวดที่ผ่านมา แต่ออกสี่สี่เพราะหลวงปู่ให้ทำจุดตรงนี้ หนึ่งครั้งแล้วเอารถไปจอดตรงหน้ากระท่อมพระนอนก็แปดเก้าสี่สามเหมือนเดิม ครับแต่ทะเบียนรถนั้น
ใจเยอะเลย
ทะเบียนรถนั้นพลาดไปคือศูนย์ สองศูนย์สี่
ครับโอ้สาธุอ่ะขอบคุณพิทัศน์ด้วยนะครับ สาธุสาธุเรื่องหลวงปู่สวงกระท่อมราชสังขารบ้านตูมตำบลอาโพนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สาธุค่ะ
อ่าอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำเป็นแนว
ยัง
จับปิงปองโอ้มือมือผมจับปิงปองได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง
ทางในงวดวันที่หนึ่ง
ผมเป็นตัวแทนจับให้กฐินเก้าวัดเจ็ดศูนย์หนึ่งเปิดฝาเอ็มเปิดก่อนแต่ผมลงข้างล่าง สามศูนย์หนึ่งเพราะ ก็อยากรู้ว่าหลวงปู่เปิดฝาเอ็มที่เรามองไม่เห็นสามศูนย์หนึ่งแล้วก็ ผมจะจับ ให้ กฐินเก้าวัดว่าจะได้เลขตัวไหนพอดีหลวงปู่ให้เหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
สามศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่งโอ้เจ็ดศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่ง ข้างล่างข้างหลัง
เหมือนกันเลย
เดียวกัน ครับแต่ข้างหน้า เปลี่ยนแค่สี่แต้มก็คือ
ค่ะ
ผมนึกได้ว่าสี่แต้มนี้ก็คือ เอ ซี เขาตัดออก ถ้าไม่ตัดก็คือเจ็ดศูนย์หนึ่งเหมือนกัน อันนี้ตามความความรู้สึก
ครับแต่ปีนี้
เรามองตรงนี้จะเป็นเลขสี่
สี่
เลขสี่เนาะอืม
ก็คือ
เจ็ด
ลบ
ลบกันบวกกัน
เจ็ดลบสี่เท่ากับสามศูนย์หนึ่ง
อืม
ก็
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้จะเป็นปริศนาของหลวงปู่ทั้งหมดถ้าเราเอาสี่มารวมปุ๊บเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่ง
อืม
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้ความรู้สึกของผมเด้อที่ผมเคย
ให้หลวงปู่ให้แล้วบ่
กับที่ผมเคยตีปริศนาหลวงปู่ก็จะตีแบบนี้
ค่ะ
ครับ
คือปีนี้ตั้งใจว่าถ้ามีปัจจัย อยากจะได้บริวารที่เป็นบริวารกฐินเป็นฆ้องนะพี่ทัศน์ เพราะว่าเคยมานั่งตรงนี้หลวงปู่ตีฆ้องที่ได้ยินสามครั้งเลขออกสามศูนย์ตอนนั้น
ครับ อ๋อปีนี้ทิศพันธ์จะทำกฐินเป็นคลองเก้าคลอง
เก้าฆ้อง
เก้าวัด
เก้าวัดเลยคือจะให้เขาแกะสลักชื่อให้จากร้านมาเลย
ครับ ของเล็กของใหญ่ก็แล้วแต่
คือน่าจะอยู่
อยู่ตามปัจจัยพูดง่ายๆอยู่ตามปัจจัยที่ช่วยมาแต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้เท่ากันหมด
เท่ากันหมดคือมันจะมีโค้ง
ครับสูงประมาณเมตรหรือเมตรห้าสิบก็ว่าไป
โค้งเป็นโค้งพญานาคเป็นเป็นรูปพญานาคเพราะว่าเป็นช่องขุมทรัพย์พญานาคจะให้พญานาค
ครับ ครับ
ท่านบันดาล คำว่าโค้งนี่ ถ้าใครมีจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็จะเป็นการ
ครับ
เปิดด้วยเปิดดวง
เปิดโชคลาภเปิดธุรกิจเสียงดังโด่งดังคือมีชื่อเสียงไปทั่วโลกก้องก้องฟ้าเขาเรียก
ชัยชนะ ครับ
ของก็คือก้องเสียงก้องคืออย่างสมมติว่าร้านค้ามีชื่อ ก็จะไปทั่วอาณาจักร
ครับไปดูแล้วมันมีสี่สี่พันห้าที่สี่พันห้านี่ให้แกแกะสลักชื่อให้ด้วยใครเป็นเจ้าภาพก็
สี่พันห้าก็น่าจะสูงประมาณเมตรหนึ่ง
เม็ดแปดสิบ
เมตรแปดสิบแต่
แปดสิบ
เมตรแปดสิบแต่ความหนาประมาณสามมิล
ครับแต่ว่า
ครับ
มันเป็น
มันอยู่ที่ความหนาถ้าหนา ห้าเซนหกเซนก็ราคาก็จะขึ้น ตามตามนั้นตามที่ความหนา ครับ
ภาพเป็นไปได้แต่ใครเป็นเจ้าภาพคนเดียวก็ จะมีวัตถุมงคลหลวงปู่สวงให้อีกเหมือนเดิม
ครับ
จะได้เขียนชื่อแกะสลักให้แบบสวยเลยนะครับมาจากร้านเขาเลยนะครับ
ครับ อันนี้เก้าวัดทิศพันธ์ก็อยู่ในใจแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเปิดเผย
ครับอยู่แล้วมีนะครับ
ครับอยู่ในใจแล้ว
ว่าที่ไหนบ้าง
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นได้แล้วโค้งหนึ่ง
ครับ <laughs> ได้แล้วหนึ่งยังอยู่แปด
ยังอยู่แปดเพราะว่าคุณพ่อคุณพ่อที่บ้านท่านอยากจะทำ
ครับอันนี้ก็ ครับขอขอให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมแล้วก็ถวายของของหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สี่พัน
สี่พันห้า
ครับก็ตีไปห้า
ที่ทำนะครับ พร้อม
สี่พันหกไป
พร้อมแกะสลักชื่อ
ครับ โอ้สี่หกก็ออกแล้วเนาะ
อ๋อสี่หกแล้วก็ ยังเหลือ
เอาสี่พันดีกว่าสี่ศูนย์
สี่สี่พันห้า ถ้าราคาของสี่พันห้าก็เก้าวัดก็เก้าสี่ห้าโอ้ย มันจะมาอยู่เลขจะเยอะเอานี่แหละเลขรหัสนี่แหละนั่นหลวงปู่ให้แล้ว
ครับเอารหัสนี่แหละเพราะหลวงปู่ให้ตัวนี้แล้วแล้ว
หลวงปู่ให้แล้วนะ
เพราะเราไม่มีการแสดง
ครับ
และไม่มีการ จับแล้วก็ มองดูคือเสี่ยงดวงเหมือนเราคัดเลือกทหารนั่นแหละ ฝาเอ็มเราก็ไม่ได้เปิดดูก่อนก็มาเปิดแกรกตรงนี้หมุนไปหลายสิบรอบอยู่
ครับบางทีอาจจะมาขอพิทัศน์ เศษจีวรหลวงปู่นิดนึงอาจจะเก้าชิ้นเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ส่งให้เอฟซี
อันนี้ได้เพราะผมเคยช่วยไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้ก็จะให้อีก
คือ เพราะว่าชุดนี้มันชุดไม่มีน้อยแค่เก้าเก้าเก้าคนเอง
ครับ ครับ อันนี้ผม
เก้าเก้าเอา
ให้เฉพาะเก้าชุด
เก้าชุดนะครับ
ครับจะให้เฉพาะเก้าชุดเพราะผม ก็
เคยให้ชุดใหญ่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
มันมันพูดไม่ออกเวลาผมพูดอย่างนี้มันใหญ่มันจริงหรอมันจะออก
ตอนนั้นมานั่งไลฟ์สดเห็นหลวงปู่ตีฆ้องแสดงว่าฆ้องนี่สำคัญอย่างยิ่งเลย
ครับ ถ้าถ้านั่งคนเดียว ไม่เชื่อเพราะผมอยู่ด้วย
ครับ
แล้วคุมทรัพย์ถามว่าใครตีฆ้อง ผมก็หันไปไม่รู้ใครตีฆ้องหลวงปู่เลยน่าจะตีให้ฟัง วันนั้นก็เจอปาฏิหาริย์เหมือนกันผมนั่งอยู่สองคน หลวงปู่ก็มา อยู่ข้างหลังเหมือนกัน แต่เสียงชัดเจน อันนี้ไม่ได้ฝัน
ครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แสดง ได้ยินจริงๆต่อหน้าหลวงปู่พระจันทร์ขนาดนี้ อันนี้ ถ้า ถ้าจริงใครอยากมาไหว้หลวงปู่ก็บางทีอาจจะเงียบๆก็ลองมานั่งสมาธิดู ตรงนี้สักห้านาทีหกนาทีก็ลองดู ถ้าหลวงปู่ สัมผัสจิตจิตเราสัมผัสหลวงปู่จะให้เห็นปาฏิหาริย์จริงๆแต่บางทีปาฏิหาริย์ผมอาจจะเล่าไม่ได้ก็
ใช่มันรู้ได้เฉพาะตนนะปัจจตัง
มันเป็นส่วนบุคคล แต่ผมเคยทำคลิป อยู่มีแต่คนถามว่าหลวงปู่ปาฏิหาริย์อะไรยังไงคือมันพูดไม่ได้ครับ
วันนั้นดังสามครั้งลง ถ้าลองตีดูที่มันดังดังตรงนี้ดังตึ้งเราต้องแปลนะครับมันคือโค้งนะครับ
ลองลองดูเนาะ
ครับดังอย่างนั้นดังยังไงวันนั้นจำได้ เออนี่แหละ
อันนี้แบบจับ
ไม่ต้องจับนะวันนั้นไม่ไม่ได้จับนะ
อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องจับคือวันนั้นได้ยินเสียงขนาดนี้เดี๋ยวผมจะตีเคาะ ประมาณนี้
แต่สาม
สองหรือสามครั้งวันนั้น
สามครั้งที่เลขอีกสี่ครั้งที่เลขออกศูนย์สี่
ครับ ครับ
สี่ศูนย์ ก็เลยได้คุยกับจะบอกว่าเอ๊ะราคาของดังสี่ครั้ง โค้งกับกลมๆจะเป็นสี่ศูนย์ก็ออกสี่ศูนย์จริงๆนะครับ
อะไรมัน
อ่ะโอเคงั้นก็ขอบคุณพิทัศน์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะก็สุดท้ายนี้พิทัศน์มีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ครับอันนี้ก็ ก็ฝาก เอฟ ซี ถ้า เลขตัวนี้เข้า ก็ขอให้มี
กินเกาวัดอ่ะ
กฐินเก้าวัดก็ขอให้ บอกหลวงปู่ว่าขอให้เลขนี้เข้าทั้งสองชุดถ้าชุดไหนชุดหนึ่งก็คือชุดข้างหลังนี้ตัวเดียวกัน ถ้าหลวงปู่ให้กฐินเก้าวัดเลขนี้ต้องเข้า บอกหลวงปู่อย่างนี้ ครับ อันนี้ก็ขอให้ เอฟซี
สาธุสาธุ
ดูและชมถ้ามีอยากเป็นเจ้าภาพ
ร่วมถวายของ
ของ ร่วมถวายของเป็นเจ้าภาพ ชุดหนึ่งก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย
ที่ชื่อละ สี่พันห้าร้อยพร้อมแกะสลักชื่อจ้ะสี่พันห้าร้อย
ใช่ไหมพี่ ครับสี่พันห้าร้อย พร้อมแกะสลักชื่อชื่อคนที่ถวายใช่ไหมพี่
เป็นโค้งพญานาค ครับชื่อของเจ้าของเลย
ครับคนที่เจ้าของก็อันนี้ก็
คือเราจะไม่
ติดต่อขุมทรัพย์พญานาคได้เลย
คือเราจะไม่เขียนเราให้แกะสลักชื่อจากร้านเขามาเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับจะได้สวยงามนะครับ
แล้วผมก็ ร่วม สมทบคือ ของศักดิ์สิทธิ์เล็กๆน้อยๆให้ขุมทรัพย์พญานาคประมาณเก้าชุด
เก้าชุดของของดีพิทักษ์นะครับ
ครับ ครับ
ต้อง
นอกนั้นก็ขอสงวนลิขสิทธิ์
สาธุขอให้รวยด้วยพิทักษ์
ครับผมสาธุ
สาธุสาธุ
เอฟ ซี ที่ดูและชมติดตามขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มี มหานิยมติดตัวขายของขอให้ร่ำให้รวยลูกค้าเข้าเยอะๆเจริญรุ่งเรืองสาธุอายุเว